สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิป เป็นคลิปจะมาเล่าให้ฟังเรื่องไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวาน ตรงนี้แหละตรงแถวเลยออกออกไปตรงนี้หน่อยตรง ตรงแถวสะพานหินเนี่ยค่ะ ไปฉีดเมื่อวานเข็มที่สามเนาะ ตอนแรกก็คิดว่าเขาบอกได้ยินแต่ว่า <coughs> ได้ยินแต่ว่าเข็มที่สาม มันแรงแล้วก็ฉีดแล้วจะป่วยจะเป็นไข้อะไรอย่างนี้เนาะ เราก็กลัว เตรียมยาไปเรียบร้อย ก่อนก่อนไปฉีดอะนะก่อนไปฉีดเตรียมเตรียมยาไปเรียบร้อย พอไปฉีดก็ เออผิดคาดโอ้ไม่เป็นไรเลยเขาว่า คนที่ฉีดแล้วไม่ป่วย ก็คือผู้สูงอายุ คืออายุมากแล้ว ใช่ไหม ไม่แล้วควรจะภูมิใจเนาะเพราะอายุมากแล้วไม่ป่วยใช่ไหมเพื่อนๆ <laughs> อันนี้คือนั่งอยู่คนเดียวนะคะ ฝนมันตกติดฝนเลยมานั่งคุยเล่นกับเพื่อนๆ ถอดได้ไหมเนี่ยไม่ โควิดก็กลัว ดูก่อน ดูคนก่อนว่ามีคนไหมไม่มี โอเค ถอด ถอดก็ได้อะ ถอดก็ได้ ถ้าคนมาเราค่อยปิดใหม่ นะคะ แม่รัฐจะบอกว่า จริงๆแล้วแม่รัฐน่ะเป็นคนเป็นคนยโสธร เป็นคนยโสธรมาอยู่ภูเก็ต เอ่อ กี่ปีแล้วอะ สามสิบสามปี สามสิบสามปีเนาะสามสิบสามปีได้ มาอยู่ที่นี่โอ้แม่รัฐแบบต้องสู้ ต้องสู้คนเดียวเลย อดทนมาก ครั้งก่อน ครั้งก่อนในภูเก็ตก็หาตังค์ง่ายกว่านี้เยอะเลย แม่รัฐก็ ทำอะไรบ้างอ่ะ ก็ ไปทำงานในโรงพยาบาล ทำงานในโรงพยาบาลแล้วก็ เอ่อ ขายมิทีน นะ ตอนนั้นนะ ลุยทุกอย่างเลย ขายมิทีน ขายส้มตำ ขายพวกลาบอะไรแถวบ้านเราอะนะ เอ่อ เพราะว่าแม่เราเป็นคนยโสก็ พอทำได้อยู่ ทำได้อยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ทำเป็นหมดทุกอย่าง เพราะว่าตอน ตอนอยู่บ้านอะ ให้พี่สาวทำให้กิน ให้ พ่อแม่ทำให้กิน เราก็เป็นลูกคนเล็กนะ ครอบครัว พี่น้องของแม่รัฐมีทั้งหมดหกคน แม่รัฐเป็นคนสุดท้องคือคนที่หก นั่นแหละ เพราะว่าชีวิตมัน มัน พลิกยังไงไม่รู้อยู่ๆก็ได้มาอยู่ภูเก็ต ก็ อยู่ภูเก็ตมาโอ้ยลุยงานก็เยอะแต่ ถือว่าถ้าใครถ้าใครมาอยู่ภูเก็ตถ้าถ้าเป็นคนบ้านนอกแบบแถวบ้านเราบ้านนอกบ้านนอกเนี่ยคือ คือมันจะมีภูมิคุ้มกัน แบบ คนที่เคยทำไร่ทำนาทำอะไรมาเนี่ยถ้ามาอยู่ภูเก็ตโอ้ยอยู่ได้สบาย ถือว่าเหนื่อยแค่นี้ เรื่องเล็กมากเลยเรื่องเล็กมาก ทำงานแค่เหนื่อยใช่ไหมถ้าอยู่แถวบ้านเรายัง ดำนาก้มดำนายังปวดเอว ยัง อะไรนะ ดายหญ้า แดดร้อน ยัง มือยังอ่ะ ยังเหนื่อยกว่าอีกใช่ไหม มาอยู่นี่สบาย เอ่อหาเงินง่ายแต่ว่าค่าครองชีพจะสูงหน่อยนะเราต้องประหยัด ช่วงนั่นแหละแต่ว่า แม่รัฐก็ไม่ คาดฝันว่าแม่รัฐจะได้มาอยู่ภูเก็ตเดี๋ยวจะเล่าย้อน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 ตอนสมัยเด็กให้ฟังเดี๋ยวจะ คือคลิปนี้จะเป็นคลิปไม่ยาวนะคะเพราะว่าจะเป็นคลิป เล่าระหว่างฝนตกแล้วกัน ว่ารอฝน ฝนยังตกอยู่เลย ดูก่อน มีคนเดินมาไหม ไม่มี <laughs> กลัวกลัวโควิด ถ้าคนเดินมาจะได้ใส่แมส เอ่อตอนอาจจะเล่าให้ฟังตอนอยู่ประถมอันนี้คือเล่าเรื่องแบบ เรื่อง ความเชื่อแล้วนะ แบบเหลือเชื่อแต่ว่ามันก็เป็นจริงแม่รัฐเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆจนกว่าแม่รัฐจะพิสูจน์ด้วยตัวเองแม่รัฐถึงจะเชื่อนะคะ ตอนอยู่ประถมชั้นไหนอะปสามปสี่เนาะฝัน ฝันว่า ฝันว่าได้ยินเสียงผู้ชาย พูดว่า ต่อไปเจ้าจะไปอยู่ทางใต้นะ เจ้าจะไม่ได้พูดภาษานี้แล้วนะภาษานี้คือภาษาอีสานเนาะ ต่อไปเจ้าจะไม่ได้พูดภาษานี้แล้วเนาะเออเราก็ตื่นขึ้นมาแล้วโอ้ความฝันเด็กๆอะนะโอ้เป็นแค่ความฝันอะไรเงี้ย แล้วช่วงนั้น ตอน อยู่ในครัว ตอน เอ่อตอนเด็กๆอะนะคะตอนอยู่ในครัวแม่เราก็เข้าไปทำ นึ่งข้าวเขาเรียกว่านึ่งข้าวเนาะไปก่อฟืนก่อไฟอะไรเงี้ยสมัยนั้นยังยังไม้ฟืนอยู่ ก็เห็นงูเห่าอ่ะงูเห่ามันชูคอชูคอขึ้นมางี้เลยอยู่ด้านใต้เขาเรียกอะไรอะ มันมันจะเป็นพื้นครัวสูงแบบนี้ใช่ไหมแล้วข้างล่างจะเป็นพื้นดิน บ้านนอกอะค่ะบ้านนอกอะ ทีนี้ก็ แม่รัฐก็ อุ้ยเสียงอะไรแม่รัฐก็ได้ยินเสียง เดี๋ยวดู <laughs> เล่าไปเล่าไปดูไป แม่รัฐก็ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงขู่ฟูฟูฟูใช่ไหมงูงูเสียงงูแหละแม่รัฐก็ก้มลงเอ้างูเนี่ยมันชูคออย่างนี้เลยนะ เออภาษาเด็กอะเนาะ ภาษาเด็กเราเราเราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็เออไปเห็นไม้ยาวๆเงี้ย แล้วก็จับมาไม่กลัวด้วยนะ เออ ไปเห็นก็เอาไม้ยาวๆไปเขี่ย ไปเขี่ยงูอุ้ยโชคดีแหมดีนะงูไม่กัดเอาตอนโน้นอะถ้ากัดป่านนี้ไม่รู้เป็นไงแล้วเนาะมันคงจะไม่มันไม่ได้มานั่งเล่าตรงนี้เนาะ เออ นะเดี๋ยวเออแล้วก็เคลียร์เคลียร์หัวมันเสร็จบอกว่าไปไปไปอย่างงี้นะ พอ แต่ว่างูแต่ว่างูนั้นก็ดื้อนะก็คือเขาก็ ไม่อยากไปอะนะ เนี่ยหัวงูแม่ แม่แล้วก็เอาเขี่ยไปเงี้ยไปไปไป แล้ว แม่รัฐก็ เงยเงยหน้าขึ้นมาก็มาดูอะที่ว่ากำลังเอ่อ จะนึ่งข้าวอะพอแป๊บหนึ่งแม่แม่แล้วก็ก้มไปอีก ไม่เห็นงูเลยไม่รู้มันเข้ามาทางไหนยังไงงูมากเลยพอก้มไปไม่เจองู งูตัวใหญ่มากงูเห่าอ่ะจำได้โอ้ ก็เจอหนเดียว นั่นแหละแล้วก็ จะเล่าข้ามข้ามนิดหนึ่งนะคะ ข้ามอีกแล้วก็ พอ มีเรื่องเหตุมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้แม่รัฐต้อง มาอยู่ทางใต้ ก็ พอมาอยู่ทางใต้อันนี้นี่คือจะเล่าข้ามข้ามข้ามมาก่อนเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวค่อยเล่าแบบละเอียดกว่านี้นะเป็นตอนๆให้ฟังนะคะ ก็ ก็มาอยู่ภูเก็ต เอ่ออยู่ภูเก็ตได้สักกี่ปีอะ ก็เอ่อเดี๋ยวคิดแป๊บ <laughs> คิดแป๊บนึงเอ่อ ก็มีก็มีเหตุการณ์อีกก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่าง เกิดขึ้นก็มีคนทักว่าเออ มีสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองอยู่นะ สามสายอะไรอย่างเงี้ยอืม สามสายเพราะว่า แม่ แม่เราก็แค่รับฟังไม่เชื่อหรอกแต่ว่ารับฟังรับฟังแต่ก็เอามาคิดว่าเอ๊ะสามสาย มีสาย สายไทยสายจีนสายฮินดู ทีนี้กลับกลับมาบ้านเพราะเพราะตอนนั้นก็ซื้อบ้านอยู่ที่ภูเก็ตแล้วเนาะ ก็กลับมาบ้านก็มาดูว่าเออเรา เออเราบูชาก็สามสายเออเขารู้ได้ไง ก็นั่นแหละ ก็มันก็ค่อยๆทำให้แม่รัฐได้เห็นอะไรขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้แม่รัฐแขวนไปไหนมาไหนแม่รัฐก็ โอ้โอ้เดี๋ยวขออนุญาต มีพ่อปู่มีพ่อปู่ที่แม่รัฐนับถืออยู่ พ่อปู่ภุชงค์นะคะพ่อปู่นาคราชภุชงค์ พ่อปู่ฤาษีนาคราชภุชงค์ ก็คือไปไหนมาไหนแม่รัฐจะแขวนติดตัวไว้ตลอดเลยและจะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับแม่รัฐเยอะแยะ นั้นเดี๋ยวแม่รัฐก็ค่อยเล่าให้ฟัง นะคะ แต่ถ้าไม่มีเอ่อถ้าไม่มีพ่อปู่ชีวิตแม่รัฐก็ไม่รู้ จะเป็นยังไง แม่รัฐเคยตกน้ำสามครั้ง ตกน้ำเหรอ ก็จะว่าตกน้ำก็ไม่ใช่ เห็นน้ำจู่ๆเดินเดินลงไปเลย เห็นน้ำเห็นเอ่อเพื่อนๆเล่นน้ำอยู่ทั้ง แม่แม่รัฐว่ายน้ำไม่เป็นแม่รัฐก็เดินลงไป เดินลงไป ถึงเอวถึงอกถึงคอ ก็ยังเดินลงไปแต่ว่าตาเนี่ยจะมองเห็นอ๋อมันเป็นเสาสะพานอะไรเงี้ยอืมก็เพื่อนเห็นผมลอยเพื่อนก็ดึงขึ้นอะไรเงี้ย บางทีก็มีน้ำดูดนะ น้ำดูดเอ่อเป็นเด็กกันนะคะเป็นเด็กนี่คือเล่าเล่าช่วงเด็กช่วงที่น้ำ เล่นน้ำกันอะ ดูก่อนมีใคร <laughs> มีใครมาไหม ก็จะเล่าแบบเฉพาะแบบ ส่วนของพ่อปู่เนาะ ก็เขาเรียกอะไรนะ สมัยเด็กเขาเรียกไซเหรอ เป็นไซหรือเป็นอะไรอะที่ว่าดักปลาแล้วเออแม่รัฐก็ไปเดินเล่นอยู่แถวๆตรงน้ำไหลจู่ๆมันดูดแม่รัฐดูดลงไปข้างใต้แล้วไปโผล่อีกทีด้านใต้ไซอะ อืม นั่นแหละ สามครั้งมั้งแบบนั้นอะก็โดนไฟดูดอะไรเงี้ยก็โชคดีที่แบบ แม่รัฐมีพ่อปู่คุ้มครองอยู่ มีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นเยอะแยะเลยกับแม่รัฐนี่คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ส่วนบุคคลจริงๆ อืมแม่รัฐก็เล่าแค่นี้ก่อนแล้วกัน ส่วนจุดนี้ เล่าไปก็มองซ้ายมองขวาไปเนาะ เสียงกาฝนหยุดหรือยังเนี่ย กี่โมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูแป๊บอ่ะจะห้าโมงแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้คลิปนี้คลิปนี้แม่รัฐก็ คงต้องลาไว้แค่นี้โอ้ย แม่รัฐก็คงลาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ว่างๆแม่รัฐก็จะมาเล่าให้ฟังใหม่เนาะ มีอะไรเล่าให้ฟังเยอะแยะเลย บรรยากาศก็ดี น่านั่ง ฝนตก ได้ยินเสียงนก เดี๋ยวดูมาดูฝั่งด้านนี้มั้ง มันจะเป็นด้านนี้ ไม่มีใครมีแต่แม่รัดนั่งอยู่ แล้วก็จะนั่งอยู่แบบนี้ นั่งรอให้ฝนหยุดนี่ฝนเริ่มหยุดแล้ว คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เนาะ ขอให้เพื่อนๆอยู่ อยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ